วันชื่นคืนสุขของซุปตาสาวชมพู่อารยาทั้งทีต้องไม่ธรรมดาค่ะ เมื่อเจ้าบ่าวนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตยกขบวนขันหมากมาสู่ขอสาวชม ด้วยการขับรถยนต์คันหรูสิบคัน มาพร้อมเพื่อนเจ้าบ่าวนำโดยน้องชายโน้ตวิเศษและเพื่อนๆอีก สามสิบ คน ในช่วงเช้าที่ผ่านมาโรงแรมเดอะเพนนินซูล่าหลังคบหาดูใจกันมานาน หก ปีท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก โดยบรรยากาศในงานจัดขึ้นในธีม Rhythm of Beauty สุดอลังการ ประดับด้วยซุ้มดอกไม้โทนสีขาวทั้งดอกลิลลี่ ดอกกล้วยไม้ ดอกกุหลาบนับแสนดอก โดยมีสินสอดทองมั่นเป็นแหวนเพชร แปดจุดแปด กะรัตที่หนุ่มน็อตสั่งให้ช่างหาเพชรที่มีน้ำดีที่สุดนานถึง สอง ปี เพื่อใช้ในงานแต่งงาน พร้อมเครื่องเพชรทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือและต่างหู สิบสี่ กะรัตรวมมูลค่าทั้งหมด แปดสิบ กะรัตราคากว่า สามสิบห้า ล้านบาท รวมถึงเงินสดทองโฉนดที่ดิน สาม แปลงราคา หกสิบ ล้านบาท รวมสินสอดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท ซึ่งในวันนี้นะคะจะมีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และยกน้ำชารับไหว้ตามธรรมเนียมจีนด้วยละค่ะโดยก่อนเริ่มพิธีหนุ่มน็อตก็เผยกับนายตะเถนว่าตื่นเต้นเล็กน้อย แต่มีความเหนื่อยจากการเตรียมงานอยู่ค่ะ
ก็ยังเหนื่อยๆอยู่เลยครับเพราะว่าเตรียมงานอยู่
เหล่าคนบันเทิงที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันชื่นคืนสุขของทั้งคู่ในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งปูปรายาที่มาในนามญาติเจ้าบ่าว ผู้จัดละครจิ๋มมยุรฉัตร นกจริยาจอนนี่อันโฟเน่ ตุ๊กกี้บูบู โดยมีไอซ์อภิสดา คริสหอวัง ใหม่ดาวิกา ดิวอริสลา และเหล่าเพื่อนผู้จัดการดาราเซเลบรับหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะโดยเจ้าสาวหมาดๆเปิดใจสั้นๆว่าวันนี้ถือเป็นวันที่อบอุ่นและมีความสุขมาก เพราะมีญาติสนิทมาร่วมงาน แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องการเตรียมงานอยู่บ้างเล็กน้อย ซึ่งวันนี้จะยังไม่เข้าหอ แต่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในคืนฉลองมงคลสมรสในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะบ่าวสาวป้ายแดงยังได้จัดทำชุดจานสลักชื่อตัวอักษรว่า เอ วี ซึ่งย่อมาจากอารยาวิสรุตขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับจัดเลี้ยงแขกในงาน และมีเทียนหอมเป็นของชำร่วย ซึ่งพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะ จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ในธีม Melody of Love โดยเชิญแขกมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักราว หนึ่งพันห้าร้อย คนที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีค่ะ